อืม
ในแต่ละวันนะอยากได้ยังไง
เป็นเหมือนการเตือนไปด้วยอะพี่
เออเป็นเหมือนการแบบเฮ้ยเราจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะต้องการอะไรเราโฟกัสตรงไหน เดี๋ยวพี่
อืม
เจอในเมืองครับพี่
ชั้น50 ล้านเหรอ รอดูก่อนแล้วกัน ขี้เกียจไปหมดเลยเรื่องนี้ แต่ทุกคนต้องเดินหน้าต่อใช่ไหมล่ะ เท่าไหร่จะช่างทั้งหมด
1,550ครับกระเป๋า123ขอบคุณครับ
เล่าแหละเดี๋ยวผมเล่าให้เคียวฟัง ไอ้เหี้ยจาก36 ล้าน ไอ้เหี้ยมันหายากทุกเงินนะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ใครก็ได้อะ
ช่างอ่ะจ่ายตังค์ไปแล้วเหรอ
ได้แล้วพี่
ครับ
เอาขอทำธุระนึง
ได้
ก็เนี่ยไปถามชาบูก็ได้
ชาบูอีก
ชา
แบบ
พี่โท
จ๋า
จ๋า
ทำไมไม่พัก
ไม่ไปเล่น airdrop หรือไง
เอ้ยทำไม
อ๋อไปครับไป
ทำไมไม่พักถามว่าทำไมไม่ไปพัก
ก็พอดีเห็นโทนี่แวะมา
อดอดอด
นี่ก็เลยแวะด้วย
อะ
เอ๊ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
เหนื่อยอะเปล่า
ไม่เหนื่อยจ้ากำลังใจดี
โอ้ย
เช่นน้ำคันจ้าด
แล้วนี่เชอต้องไป airdrop ลูกเลยนะ สี
ลูกสีเหลืองครับ
อ๋อลูกสีเหลือง
ใช่ค่ะ
กี่คนนะลูกสีเหลืองที่เชอไป
หมายถึง
อ่ะอ่ะอ่ะ
แก๊ง
คนมันต้องมันเออใช่ใช่แก๊งมันต้องกี่คนนะ
อ๋อ แก๊งมันต้อง19 คน
เอ้ยเขามีเรื่องจะถาม
ว่าไง
คือมันยังไงคือยังไงคือยังไงเมื่อกี้ถามพี่เชอร์ก็เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่อง พี่เชอร์ก็พูดเขินเขินกักกักอยู่นั่น
ฮัลโหลครับอยู่ไหมครับ
อ๋อถ้าเขาสรุปให้ฟังก็คือเหมือน ก็ลองคุยกันดูถ้ามีโอกาสก็ แบบว่าถ้าแบบว่าจังหวะมันดีมีโอกาสก็ น่าจะมีโอกาสคบกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ แล้วจะไปพักหรือยังคะ
ยังไม่ไปครับแต่ว่า
แล้วทำไมยังไม่ไป
กับป๊าเป็นเรา
หึ
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยาก
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลยครับ
เอ้ยลองร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
ไม่หรอก
เอา
แล้วเป็นไงบ้างไม่สบายอ่ะ
เล่นด้วยก็ไม่เล่นด้วย
ไม่ต้องมาเนียนเลย เปลี่ยนเรื่องเก่งได้ใครเนี่ยฮะ
เออเปลี่ยนเรื่องเก่งได้ใครเนี่ย มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่
แล้วไม่สบายเป็นยังไงบ้างหยุดเลย
โกโกวาคิมิซึนิ
วนเรื่องนู้นก่อนเลยกินยาหรือยัง
ดา กินแล้วเพิ่งตื่นเลย
แต่ไม่สบายนะ
ใช่ นอนไปตั้งเยอะ
นอนไปตั้งเยอะแต่ไม่สบายก็ต้องนอนหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะมันแบบ มันเป็นมา2-3 วันแล้วมันแบบ มันร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วก็ปวดหัว แล้วก็หายแล้วก็ปวดหัวแล้วก็หาย
เพราะหนูดื้อป่ะหนูกินยาแล้วพักหรือยัง
เป็นโควิดเปล่าวะเนี่ย
เป็นอะไรก็เป็นโควิดหมดเลยเหรอ
ไม่คือ <laughs> เอ้า ก็ไอ้นี่ไว้ก่อนไง
อะ ตกใจไว้ก่อน
เป็นโควิดเปล่าวะเนี่ย ไม่คือหนูกินยาแล้วหนูก็นอนใช่ไหมแล้วก็เพิ่งตื่นแล้วก็ เบื่อเบื่อ ไงก็มานั่งเล่นเกมแป๊บนึง
ดื้อ
ไม่ดื้อ
ดื้อค่ะอันเนี้ย
มาแล้วลูกจ้าก็ว่าที่หนูอยากได้ ว่าไง เหรอ อะไรนะพูดใหม่ ได้ เอ้า เอ้า ได้ โอ เค ไปเล่น AirDrop หรือเปล่า
ไปครับไป
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันหลัง AirDrop ก็ได้ หรือว่าจะไปพัก ต่อ
เจอหลังไอ้ดับก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขามาหาใช่ไหม
โหล
ครับ
ได้เลย
ครับ
ครับ เอ่อ อ๋อคิดว่าลืมกันไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ลืม
โอเค
นะครับไปไอ้ดับแล้ว
และจริงๆเลยนะ
โอ้ยผมมาหาธุระของผมพี่อ่ะและจริงๆเลยนะ อ๋อโหล
ตุลาเองก็มันก็เออพี่ก็
ฮัลโหล สวัสดี
ครับ
ติดปลายนวมไปด้วย
ครับ
อ่า
อ่าจำได้ไหมใครอะครับ
ไลน์ไง
คะ
LING อ่ะ
แอลเย้คิดถึงว่าเพื่อน
เออ
<laughs> ทำอะไรอยู่อะ
เราไปไอ้ดับเพื่อน
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ใช่
เพื่อนถามหน่อยดิ
เนี่ย ว่าไง
กูเพิ่งกลับมามันต้องทำงานอะไรบ้างอะเพื่อน
โอ้โหเรื่องทำงานเหรอวะตอบยากเลยอ่ะ
ตอบยากเหรอเขาทำอะไรกันวะ
คนอื่นที่ทำเขาน่าทำแร่เพราะตอนนี้ทำแร่ดีอ่ะ เฮ้ยทำทองดิเพื่อนไปทำทองมาดิอยากได้ทองอ่ะ
อ๋อ เออโอเคโอเค
ได้มีอะไรโทรมา
แล้วคือตอนนี้มึงไม่ว่างเลยเหรอวะเพื่อน
ตอนนี้กูไปดอกอ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราทำอะไรเสร็จก่อนก็ได้
เอาได้ ได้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 โอเคเพื่อน
ได้เพื่อน น่าเป็นลิงหน้าหมีวะ